สิได้ลาป่วยละกลัว
อันนี้คือวิถีชนบทชาวบ้าน อ่าเพิ่งออกมาจากป่าจากดงครับ
หมุนเร็วๆดิ
บ่แม่นครับพวกยานว่างยานบ่มีกิน
ผลิต
เอาหมุน
มันสิกูดเบิดเบิดมือ หมุนหมุน
อันนี้เห็นยังอาจารย์นี่
เข้ามาวะ
มันมีแต่ใบมันหูบอมันมีแต่ใบมันสิ
เอา
โอ้ยมันจะได้กินมาแล้วพี่โก้
มันไม่ได้กินหรอก
โอ้ยมีแต่มืออาชีพเป็นจีล่ะ
โอ้คือคือคือ
โอ้ โอ้
ไปลง YouTube ไง
เอาหมุนหมุนหมุนไปสีร่องเนี่ย
ระวังมือเขาเลย
เดี๋ยวมันก็ออกอยู่
มันออกอยู่มันออกอยู่หมุนลองมั้ย
มองนี่บ่
มันค่าใบมันจี้มันออกอยู่
บ่มุมมันสิได้รูดอีกบ่
อันนี้เขาเขาเมาระยะน้ำนุ่มมันบ่นี่
แม่น
โอ้ย
ความตั้งใจนี่คือสิกินแก้มเหลาเนาะอาจารย์ใช่บ่ไม่ต้องไม่เฮ็ดนี่
มันบ่ได้ติดเหล่าปานนั้น
ในสักส่วนก็ดี